ประกันรถขาดต้องตรวจสภาพไหมนะ วันนี้เป็นคำถามของคุณหรือเปล่าคะวันนี้สุจะมาแยกการตรวจสภาพออกเป็น สอง อย่างค่ะ ข้อแรกก็คือตรวจสภาพเป็นตรวจสภาพรถเอกชนนะคะ นั่นก็คือจะตรวจในทางการต่อภาษีค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือการตรวจสภาพรถก่อนทำประกันภัย ดังนั้นวันนี้คำถามถ้าเกิดคุณถามว่าวันนี้ถ้าเกิดประกันขาดต้องตรวจสภาพไหมนะ คุณก็จะต้องมาดู สอง อย่างค่ะหนึ่งอายุรถคุณเนี่ยเกิน เจ็ด ปีหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นในส่วนของรถยนต์นะคะ ก่อนที่คุณจะต้องเสียภาษีรถยนต์เนี่ยคุณก็จะต้องนำรถนะคะ ไปตรวจสภาพก่อนต่อภาษีรถยนต์นั่นเอง อันนี้อยู่ในหมวดของงานต่อภาษีนะคะ อายุรถเกิน เจ็ด ปีจะต้องตรวจตรอนะคะ และข้อที่ สอง นั่นก็คือถ้าเกิดคุณจะต้องทำประกันภัยนะคะ ประกันขาดคุณก็จะต้องตรวจสภาพรถก่อนทำประกันภัยแน่นอนค่ะนะคะ ดังนั้นสิ่งที่คุณจะต้องตรวจสภาพก่อนทำประกันภัยนั่นคือนำรถมาถ่ายรูปตรวจสภาพสี่ด้าน บาดแผลที่เกิดก่อนการเอาประกันภัยนะคะ ก็จะต้องถูก remark เอาไว้ในกรมธรรม์แปลว่าเราเคลมแผลก่อนการทำประกันภัยไม่ได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะก็เป็น สอง ข้อเนาะที่แยกในส่วนของการตรวจสภาพออกเพื่อให้ทุกคนเกิดความเข้าใจในการที่คุณจะทำประกันภัยแล้วก็ต่อภาษีรถยนต์ของคุณเข้าด้วยกันนะคะ วันนี้ก็ฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ